ผมเชื่อว่าตัดต่อหลายๆคนเนี่ยเจอปัญหาในเรื่องของการหาเพลงนะฮะ footage หากันไม่ค่อนวันเลย วันนี้นะผมมีเว็บ สอง เว็บนะครับ Envato และ artlist dot io นะครับผมซึ่งเป็นเว็บ Stock Footage แล้วก็เพลงเนี่ยเป็น library เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ทั้ง สอง เว็บนี้น่าสนใจมากๆนะแล้วก็ราคาไม่แรงด้วย และตอนนี้เขายังสามารถใช้ได้กับ plugin ใน Premiere Pro นะสามารถที่จะตัดไปนะฮะโหลดเพลงเข้ามาในโปรแกรมได้เลยทันทีนะฮะในเรื่องของเว็บของเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้ผมพาไปทัวร์ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปกันเลย สำหรับเว็บแรกนะครับก็คือ Envato นั่นเองเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Video Hive หรือ Audio Jungle นะครับแต่ตอนนี้คือเขารวมกันเป็น Market เดียวก็คือ Envato นั่นเอง element dot envato dot com นะฮะเว็บนี้นะครับมีให้โหลด Stock Footage แล้วก็พวก ซี จี พวก Template กราฟิก รูปภาพเยอะแยะต่างๆ มากมายเลย ทีนี้เรื่องสำคัญครับอย่างหนึ่งเลยก็คือในการใช้งานเนี่ยนะครับผม เรามักจะให้ความสำคัญในเรื่องของราคานั่นเองนะครับ ในส่วนของราคาเขาเนี่ยมีอยู่ สาม แบบนะครับผมก็คือ individual นะครับก็คือคนทั่วไปนี่แหละครับผมใครนะครับผมที่ใช้งานสำหรับเป็นทีมนะฮะสองคน สาม คน สี่ คน ห้า คนเนี่ยสามารถที่จะสมัครเป็นทีมได้เหมือนกัน ก็มีหลากหลายราคาให้เราเลือก หรือว่าในรูปแบบของเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะ Enterprise ในส่วนของราคาเนี่ยนะครับผมผมขอให้ข้อมูลอย่างนี้แล้วกันไอราคาที่เขาโชว์เนี่ยนะครับผมมันเป็นราคาที่สำหรับจ่ายรายปีที่เหมานะครับผมก็คือรวมเข้ามา ราคาเนี้ยครับผมคูณ สิบสอง เข้าไป มันจะได้ราคาที่เหมาจ่ายรายปีนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะใช้แค่เดือนเดียวนะฮะเดือนถัดไปเนี่ยไม่ได้อยากใช้ละไม่ค่อยได้มีงานใช้ก็สามารถที่จะสมัครใช้ได้แค่เดือนเดียวก็พอนะครับพอจะครบเดือนแล้วก็กด cancel ได้เลยนะฮะก็ไม่มีผลอะไรหรือว่าเราจะกด พัก ไอ ดี เอาไว้ก็ได้ว่าขอพักไว้สามเดือนแล้วยังไม่ใช้นะฮะก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม ในส่วนของเว็บเขานะครับก็มีให้เราเลือกซอสในการโหลดเนี่ยหลากหลายเลย สามารถโหลดได้ไม่จำกัดนะฮะวันหนึ่งเนี่ยโหลดเท่าไหร่ก็ได้นะฮะถ้าใครสมัครตลอดปีเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ที่เนี่ย ทำงานได้ยาวๆเลยนะครับ ซึ่ง footage เนี่ยก็มีให้ดาวน์โหลดด้วยนะครับผมแต่ละสิ่งที่เราโหลดเข้าไปนะครับ ก็มี license ให้เราเก็บไปใช้งานเพื่อที่จะยื่นกับ ยื่นกับให้ลูกค้าหรือยื่นกับเคลมกับทาง YouTube ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะไปยื่นกับทางสถานีถ้าใครทำ ที วี ซี นะสามารถที่จะยื่นกับกองเซนเซอร์ได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูอีกเว็บหนึ่งนะครับ artlist dot io นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาเป็นเว็บที่มี stock music เนี่ยใหญ่พอสมควรแล้วเพลงเนี่ยมีคุณภาพดีมากนะแตกต่างจาก Envato มากๆเลยนะ คือพูดง่ายๆว่า Envato เนี่ยจะเน้นไปทางตลาดมากกว่า แต่ทาง artlist dot io เนี่ยจะเน้นไปทาง filmmaker แล้วก็งานที่แบบเป็นฟิล์ม cinematic เป็นหนังอะไรอย่างเงี้ยผมมีสไตล์ที่แบบโดดเด่นกว่านะครับ ซึ่งถ้าใครทำงานโทนโทนเนี้ยสามารถที่จะใช้ artlist dot io ได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเขาอัปเดตมาล่าสุดเลยว่าสามารถที่จะสมัครเป็นแพ็กเกจแบบมี footage ได้ มี Sound Effect มี Voice Over ที่เป็น เอ ไอ ได้ด้วยนะ มี template ให้อีกต่างหาก แล้วก็มี plugin ที่เป็นสำหรับ Premiere Pro ให้โดยเฉพาะได้เลย แต่อยากจะบอกว่า Artlist เนี่ยแตกต่างจาก Envato พอสมควรในเรื่องของการใช้งานนะครับ ก็จะมีแยกต่างๆ ให้เราดูว่าการใช้งานเนี่ยเหมาะกับการใช้งานอะไรนะครับ Music กับ Sound Effect เนี่ยราคาเฉลี่ยต่อเดือนละเท่าไหร่ ราคาที่ผมให้ดูเนี่ยคือราคาเฉลี่ยต่อเดือนนะครับ แต่ว่าทุกคนต้องจ่ายเป็นรายปี ก็คือเอาราคาที่เขาโชว์เนี่ยคูณ สิบสองเข้าไปเลยนะ สุดท้ายเราเราต้องจ่ายเหมารายปีนะครับ ผมไม่สามารถที่จะจ่ายแยกทีละเดือนทีละเดือนหรือเดือนไหนไม่ใช้ก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินก็ได้อะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะครับผมใครที่เป็น content creator นะครับที่ใช้งานส่วนตัวก็สามารถที่จะโหลดแพ็กเกจนะฮะที่เป็นขนาดย่อมๆได้ในราคา เก้า เหรียญเฉลี่ยต่อเดือน ก็ตกเดือนประมาณ สี่ร้อย ไม่เกิน ห้าร้อย นะครับผมก็สามารถที่จะโหลดเพลงโหลด Sound Effect มาใช้ในคลิปส่วนตัวของเราเองก็ได้นะครับผมส่วนใครที่มี client หรือว่าที่เป็นลูกค้าทำงานส่งให้ลูกค้านะครับน่าจะต้องสมัครแพ็กเกจที่ใหญ่กว่านี้นะครับผมอย่างผมเนี่ยสมัครแพ็กเกจที่ใหญ่กว่านี้ก็สามารถใช้กับลูกค้าต่างๆได้ แล้วก็มายื่นเคลมนะครับเขาจะมีลิงก์ให้เรา add เคลมในส่วนของที่เป็น YouTube อ่ะได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับผมฟังก์ชันนี้แหละครับผมที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับ ก็คือในการใช้ extension หรือ plugin ของเขาโดยตรงนะครับ ซึ่ง plugin ทั้ง Envato แล้วก็ extension ของ Artlist เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันเล็กน้อยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะกด search หาเพลงต่างๆ หรือว่า footage ต่างๆ ที่เราต้องการใช้เนี่ยได้บนโปรแกรม Premiere Pro เลย ก็คือเราแค่ดาวน์โหลด extension หรือว่า plugin ของเขาเนี่ยลงเข้าเครื่องนะครับ ก็สามารถล็อกอินแล้วก็ใช้งาน ในการ search หาเนี่ยของ Envato ข้อดีคือเขาสามารถ search หาโดยใช้ เอ ไอ ได้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะตัดต่อคลิปไปแล้วทีเนี้ยเราอยากจะใช้เพลงนะครับที่มีความเหมาะสมกับภาพที่เราตัดไปเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ เอ ไอ ในการ search หาได้ เขาก็จะ match มาให้เลย หรือว่าเราจะใช้ค้นหาเป็น wording ที่เราต้องการได้ เขาก็จะมีเพลงมาให้เราเลยนะ สามารถที่จะกดฟังได้ก่อน หรือว่าสามารถกดโหลดเข้ามาในโปรเจกต์ได้เลย ในส่วนของ footage ก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะใช้ เอ ไอ Search ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็เอาจริงๆนะ <laughs> ผมว่า search หาเองง่ายกว่า <laughs> มันตรงใจกว่า พอใช้ เอ ไอ เขาแล้วมันเหมือนแบบ เอ ไอ เขาไม่ค่อยเก่งอ่ะ เอาเอาเป็นว่ามันมันเป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วกันที่ถูก add เข้ามาช่วยในการทำงานของเรา เขาก็เอามาใส่ด้วย ในส่วนของ Artlist นะเขาจะมีให้ลง install เป็น Artlist Hub นะครับผม พอทีนี้เราลง Artlist Hub แล้วนะครับผม เปิดโปรแกรมใน Premiere Pro แล้วก็เลือก extension ดึงขึ้นมาใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับผมส่วนตัวใน Artlist Library ที่อยู่ใน Premiere Pro Extension เนี่ยครับผมมองว่าโหลดบนเว็บเนี่ย มันจะลื่นไหลกว่านะครับ extension เขามันเหมือนมันหน่วงหน่วงเวลาเรากด play หรือ search หาอะไรไปมันมันช้าๆนะครับผมคือก็เอางี้แล้วแล้วแต่ความสะดวกสบายแล้วกันของผมส่วนใหญ่จะจะใช้บนเว็บเขานะครับ แล้วก็นานๆทีจะจะเปิดบน extension เขามาใช้โหลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทีนี้เพื่อนๆหลายคนก็คงคิดว่าเอ๊ะเราจะใช้เว็บไหนดีนะครับมันมันดีทั้งสองเว็บเลยนะครับ เอาอย่างนี้ละกันนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำงานคอนเทนต์ทั่วไป YouTube ทั่วไปงาน Vlog ทั่วไปรายการแบบปกติปกติทั่วไปฮะใช้ Envato น่าจะเหมาะกว่านะครับ เพราะว่ามันมีทั้งซอสเรื่องกราฟิก มีภาพนะครับ มีอะไรต่างๆมากมายนะครับ ส่วนถ้าใครที่เป็นงานที่จริงจังนะครับ Cinematic Filmmaker งาน ad โฆษณานะครับ งาน Commercial งานที่เป็นองค์กรนะครับผม งานที่เน้นคุณภาพจริงๆนะฮะ สามารถใช้ artlist dot io ได้นะครับ เพราะว่าเพลงเขามีคุณภาพจริงๆ แล้วก็ footage เขาเนี่ยเป็น mood tone ที่เป็น cinematic หมดเลยนะครับ ถือว่ามีคุณภาพมากๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่ Full เอช ดี นะครับ มีทั้ง หก เค แปด เค แล้วก็มีทั้ง Log มีทั้ง RAW ให้เราดาวน์โหลดได้เลย ถ้าสมัครแบบเป็น Max นะครับ Artlist Max ของเขานะครับผม คือแต่ละเว็บเนี่ยมันมีข้อดีแตกต่างกันอยู่ที่ว่าเราใช้งานประเภทไหนนั่นเองก็ลองเลือกให้ถูกกับงานของเรา หรือว่าถ้าใครเลือกไม่ได้ก็สมัครมันทั้งสองเว็บเลยแล้วกันนะครับผมใช้เงินแก้ปัญหาเร็วที่สุดครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีอะไรใหม่ๆ หรืออะไรน่าสนใจสำหรับในการทำงานตัดต่อนะผมจะมาแนะนำให้อีกนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
Yeah, I can see them. It's like a magic, magic trick. But the only one I can see is the one I want. The only.